สวัสดีค่ะ ลิสานะคะ พบกันอีกแล้วใน Reading People and Lie Detection นะคะ คลิปสั้นๆที่จะให้ความรู้เรื่องการอ่านคน การรับมือกับคน แล้วก็การจับโกหกค่ะ วันนี้ขอเรื่องจับโกหกสักนิดนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาค่ะ ว่าดูยังไงที่จะรู้ว่าท่าทางเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการหลบตา การจับหน้า ปรับแต่ง เอ่อ ตกแต่ง เอ่อ เขาเรียกอุปกรณ์ต่างๆในร่างกายหรือเสื้อผ้า จับเสื้อผ้านะคะ หรือแม้แต่การถูมือไปมา เชื่อไหมคะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าโกหกเสมอไป เพราะว่าบางครั้งนะคะ การหลบตานะคะ หรือไม่สบสายตาเนี่ย หรือไม่จ้องตาเรากลับมาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขินนะคะ หรือเรื่องที่เราพูดเขาไม่ชอบ เขาไม่อยากได้ยินนะคะ หรือมันทำให้เขาอึดอัด ก็ทำให้เขาเอ่อตัด eye contact ไปทางอื่น การจับจมูก จับหน้านะคะ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมาจากความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจไม่ได้แปลว่าโกหกนะคะ ไม่ได้แปลว่าโกหกค่ะ แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจ แล้วทุกครั้งที่ไม่ค่อยมั่นใจเนี่ย คนจะทำเขาเรียกว่า self touches self คือตัวเอง touches คือการจับตัวเองนะคะ นั่นก็คือเหตุผล เพราะว่าเมื่อกี้รูปที่อลิสาให้ดูเราก็จะเห็นตั้งแต่เขารูปข้างบนเลยนะคะ ก็ตั้งแต่หลบตา มีจับหน้าตัวเอง ทีนี้พอมาว่าจับปกเสื้อหรือล้วงกระเป๋านะคะ การจับปกเสื้อล้วงกระเป๋าอะไรต่างๆนะ เขาเรียก adapt adaptation คือ adapt adapt เสื้อผ้า ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ก็ไม่ได้แปลว่าโกหกอีกเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นอาการ เอ่อ เหมือนอยากที่จะเหมือน เหมือนเขินก็จะจับนู่นจับนี่ แต่การล้วงกระเป๋าเนี่ยค่ะ การล้วงกระเป๋าหรือการซ่อนมือนะคะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่ถ้าจะถามว่าในเมื่อกี้นี้ที่เราดูในรูปทั้งหกรูปเล็กๆนั่นน่ะ รูปไหนที่บอกนะคะ หรือที่ส่งสัญญาณว่าคนนี้กำลังพูดอะไรไม่จริงใจ ไม่จริงจัง แล้วก็ไม่น่าเชื่อถือ คือการล้วงกระเป๋าค่ะ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่คนเราซ่อนมือเนี่ยค่ะ จิตวิทยาของมนุษย์เนี่ยค่ะ เวลาที่เราดีลกับใครก็แล้วแต่นะคะ โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่กำลังเจรจาต่อรองกัน เราต้องการที่จะเห็นมือของกันและกันค่ะ เพราะมือมันบอกว่าไม่มีอะไรซ่อนอยู่ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองจะต้องซ่อนมือ ก็คือทางด้านจิตวิทยาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกว่าเขาควรที่จะเปิดเผยกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อกลับมาตรงที่ว่ามันก็แปลว่าเขามีอะไรที่จะซ่อนอยู่ถูกไหมคะ ทีนี้มีอีกสองรูปเมื่อกี้นะคะ ก็จับจมูก อันนี้ก็คือ self touches อีกเหมือนกัน ก็คือการจับต้องตัวเองเพราะอาการเขิน อาการไม่มั่นใจ แล้วก็มีรูปสุดท้ายที่เขาเอามือมาประสานกัน อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเขาโกหกอีก แต่อาจจะเป็นแปลว่าเขากำลังโฟกัส เขากำลังตั้งใจฟัง หรือเขากำลัง เอ่อ พิจารณาข้อมูลที่เรากำลังให้อยู่ ดังนั้นเวลาที่จะ เจรจาต่อรองหรือจะขายของนะคะ ต้องเข้าใจแล้วก็แยกแยะเป็นความสามารถในการอ่านคนหรือความสามารถในการอ่าน body language หรือภาษากายจึงสำคัญมากค่ะ ถ้าสนใจทุกคลิปของลิสาสามารถติดตามได้นะคะ โดยคลิกลิงก์ใน comment box ค่ะ ขอบคุณค่ะ